อำเภอศรีสวัสดิ์ลงพื้นที่ชี้แจงเกษตรกรชาวไร่และพรานหาของป่า เพื่อร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงคนดีไม่เผา ตามยุทธการ 90 วัน คนดีไม่เผา คนเผาโดนจับ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นายศิริรัตน์ บำรุงเสนา นายอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี กล่าวว่า วันนี้อำเภอศรีสวัสดิ์ได้ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านเกษตรอำเภอและเจ้าหน้าที่อุทยานลงพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านบนเขาแก่งเรียง ตำบลท่ากระดาน เพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจให้แก่เกษตรกรชาวไร่ และพรานหาของป่า ให้เห็นถึงสถานการณ์ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของอำเภอศรีสวัสดิ์ที่ส่งผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน และมีแนวโน้มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่ป่า ประกอบกับท่านอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ออกประกาศห้ามเผาโดยเด็ดขาด ทุกพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ 16 มกราคมที่ผ่านมา และให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด และตนเองนายอำเภอศรีสวัสดิ์ได้มีคำสั่งกำหนดยุทธการ 90 วัน คนดีไม่เผา คนเผา โดนจับ เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติให้เกิดความชัดเจนของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ทั้งฝ่ายปกครองเกษตรอุทยาน ตำรวจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบังคับใช้กฎหมายและคำสั่งดังกล่าว กำหนดให้ผู้ใหญ่บ้านร่วมกับเกษตรอำเภอและอุทยาน จัดทำบัญชีรายชื่อเกษตรกรและพรานหาของป่า เพื่อสร้างความเข้าใจมาตรการต่างๆของราชการ และร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงคนดีไม่เผาตามยุทธการ 90 วัน คนดีไม่เผา คนเผาโดนจับ นายอำเภอศรีสวัสดิ์กล่าวเพิ่มเติมว่าจากที่ลงพื้นที่มาหลายหมู่บ้านพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ก็ให้การต้อนรับและเข้าใจสถานการณ์ปัญหาไฟป่าหมอกควัน ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์และมีความยินดี ในการร่วมมือกับราชการโดยการลงนามในบันทึกคนดีไม่เผา อย่างคืนวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หมู่ที่ 4 บ้านท่าสนุน ตำบลด่านแม่แฉลบของกำนันคำนวณ ขำสุวรรณ และวันนี้มาที่หมู่ที่ 3 บ้านบนเขาแก่งเรียง ตำบลท่ากระดานของผู้ใหญ่สุภานีตองแก้ว ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ออกมาแสดงตนลงนามแสดงเจตนาไม่เผา โดยนายอำเภอศรีสวัสดิ์ได้มอบหมายปลัดอำเภอประจำตำบล ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงชาวบ้านและให้ลงนามในบันทึกข้อตกลง คนดีไม่เผาให้ครบทั้ง 33 หมู่บ้าน ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้
การเข้าป่าเพื่อเรียกว่า หาของกินประกอบ ผมนายศิรัตน์ บำรุงเสนา นายอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่บ้านบนเขาแก่งเรียงนะครับ ของตำบล ท่ากระดานนะครับ พร้อมด้วยทางภาคส่วนราชการต่างๆตั้งแต่ฝ่ายท้องที่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับ แล้วก็มีทางของเกษตรอำเภอนะครับ ของทางอุทยานนะครับ ขององค์กรส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมตามยุทธการ 90 วัน คนดีไม่เผาคนเผาโดนจับนะครับ ก็คือกิจกรรมครั้งนี้เป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับ ระหว่าง ทั้งเกษตรกรผู้ทำไร่นะครับ แล้วก็พรานป่าคนหาของป่านะครับ มาทำบันทึกข้อตกลงกับทางราชการนะครับ ในข้อตกลงคนดีไม่เผานะครับ เพื่อมาแสดง เจตนารมณ์นะครับ แล้วก็แสดงตัวว่าเราจะดำเนินการตามประกาศของ จังหวัดนะครับ ที่ท่านอธิสรรค์ อินตรานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านได้ลงนามในประกาศห้ามเผา ทุกพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อ 16 มกราคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทาง อำเภอเองนะครับ ผมก็ได้ลงนามในคำสั่งนะครับ ยุทธการ 90 วันคนดีไม่เผาคนเผาโดนจับนะครับ เพื่อช่วยกันนะครับ แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กPM 2.5 นะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นปัญหาของประเทศนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ก็เท่าที่ได้คุยกับผู้นำนะครับ และก็ดูจากการตอบรับของชาวบ้านในวันนี้นะครับ ก็ทุกคนคนศรีสวัสดิ์นะครับ ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็มีความยินดีนะครับ ที่จะทำตามมาตรการต่างๆของทาง ราชการนะครับ ก็หลังจากนี้ไป ทางผมเองนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกท่านเนี่ยก็จะลงไปให้ครบนะครับ ทั้ง 33 หมู่บ้านนะครับ ซึ่งเรากำหนดไว้ว่าจะมีการลงนามบันทึก MOU เนี่ย ครบ 33 หมู่บ้านภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่วนมาตรการอื่นๆนะครับที่ได้ฝากทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนไว้นะครับ ก็คือช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ แจ้งเบาะแสเผื่อจะมีผู้กระทำผิด ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นคนส่วนน้อยแล้วนะครับ ที่เราจำเป็นต้องไปสร้างความเข้าใจแล้วก็ดึงเขามาให้เขามาอยู่ในฝั่งของคนดีไม่เผานะครับ เพราะว่าคนที่ไม่เป็นคนดียัง เรียกว่าไม่ คิดถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมนะครับ ยังกระทำผิดกฎหมาย ก็จะไปอยู่ฝั่งของ คนเผาโดนจับนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางราชการมีมาตรการที่เข้มข้นนะครับ ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันบอกญาติพี่น้องนะครับ ให้มาทำความตกลงกับทางราชการ แล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ แล้วก็ช่วยกันรักษานะครับ สิ่งแวดล้อมอากาศดีๆ